ล่าสุดกับ moment กับน้องลิซ่ากับ
จีซู
อ๋
มาเจอจีซู
อ่าแบ็คพิง
อใช่
ไปเจอ
แบ็คพิง
ค่ะ
แบ็คพิงมาเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจอพี่จีซูนานแล้ว เป็นปีแล้วค่ะ แล้วก็ ก็พอได้มาเจอกันก็เหมือนแบบได้มา rebonding ค่ะ ใช่ว่าเราเจอกันค่อนข้างแบบหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจอทีไรก็น่ารักมาก แล้วก็สวยมาก
สวยมาก
สวยมองหน้าเขาแบบ
นี่ขนาดว่า
คือแบบนี่คือแบบขนาดเป็นผู้หญิงเหมือนกันน่ะ
อ่า
ยังรู้สึกแบบละลายเลยอะ
คิมโดนตกเหรอโดนพี่จีซูตกเหรอ
คิมโดน คิมโดนตกมานานแล้วแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปดู
เออ
BLACKPINK ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเหมือนโดนตกทั้ง
อืม
ทั้ง Blink เลย <laughs> แล้วก็เป็นแบบ officially Blink แล้ว เพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกคนมีความสามารถมาก
เออ
ๆ สวยมาก ๆ เหมือนตุ๊กตาเลยอะค่ะ แล้วก็คือเก่งกันมาก ๆ เลยอะค่ะ
Recap โชว์บนเวทีหน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะพี่คิมโชว์บนเวที
โอ้โฮ จะแซ่บก็แซ่บ จะเท่ก็เท่ ยิ่งแบบ วี ที อาร์ ของแต่ละคนที่เปิดมา แต่ละคนก็คือต่างสไตล์ ทุกคนมีคาแรกเตอร์ที่ชัดเจนที่แตกต่างกันมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็พอเห็นความสามารถของเขาอะ คือเรารู้สึกแบบ Amazing มากเลยอะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ดูไลฟ์ด้วย ก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบ โอ้โฮ ความฝันเป็นจริง อะไรเงี้ย
ไปครั้งแรกพวกเราก็ชาวแก๊งเราจัดเต็มเหมือนกันกับชงกับชุดอะไรอย่างนี้
เต็มเปี่ยมเลยครบทีม
ใช่ เสียอย่างเดียวต้องนั่งอะ
อ่า
แล้วแบบเราอยากยืนมาก
ยืนไม่ไม่
ถ้ายืนคือเด่น
<laughs> เราอยาก
ถ้ายืนคือแบบ
เลยนะ
เราอยากยืนเต้นมากเลย แต่ว่าไม่ได้ ก็ต้องนั่งค่ะ
อ่า
อยากจะแบบ อา อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs>
แล้วแล้วอย่างแบบที่เราไปเจอจีซูเนี่ยเราได้มีคุยอะไรกับเขาไหมว่าแบบเฮ้ยเนี่ยโชว์ของคุณนี่แบบสุดยอดอะไรเงี้ยได้ได้ได้พบ
มี มีค่ะ ก็เราก็ ดี เอ็ม ไปให้กำลังใจเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ส่งมาว่าแบบขอบคุณมากเลยที่กะ แบบเหมือนไปเป็นกำลังใจให้เขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วพี่แล้วน้องลิซ่าเองล่ะครับแล้วเรา
ลิซ่าเนี่ยบอกเลยค่ะว่า อ เจอน้องครั้งแรกเลยค่ะ
อืม
คือเคย เคยคุยกันผ่านวิดีโอคอลแป๊บเดียวอะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอตัวจริง ก็น่ารักมาก อันนี้ก็โดนตกอีกอีกคนหนึ่ง
โอ้โห
คือน่ารักมาก ๆ แล้วก็ friendly มาก ๆ คือรู้สึกว่าทั้งคู่แบบ genuine มากเลย แบบมีความจริงใจมาก ๆ เลยอะค่ะ อือฮึ
ชอบ
อ่ะ moment เพื่อนๆไปดูกันครบทีมเลยเป็นยังไงบ้างคะมีการแบบสะกิดกันอุ๊ยอันนี้เลิศจังอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะพี่คิม
มี
อ่า
ใช่ ก็มีค่ะว่าแบบแซ่บมากเลย
อ่า ต้องพัก
แล้วก็คุยกับย่าว่า เฮ้ย เราไปเรียนเต้นกันไหมอะ
อ่า
เออ
จะเรียนเลยเหรอ
<laughs> อยากเต้น
เราอยากเข้าแบบ K-pop T-pop อะไร
เดบิวต์เห รอ
ใช่
อย่างงี้ใช่ไหม
แล้ว step เราไหวไหม
ทันไหม
step เราได้ไหม
ฮะ
เออ
นั่นน่ะสิ
ประเมินประเมินตัวเอง
ฮะ สเต็ปเหรอคะเอาอันนี้แล้วกัน
เออ
โอ้
อา
ดูได้
อีเตอร์ได้
Forward Forward Forward
ถ้าเกิดยืนอาจจะได้เห็น
flower ได้
step
อืม
มากกว่านี้เนาะ
ใช่
<laughs>
แต่ต้องไปเต้นต้องไปต้องไปฝึกแล้วค่ะ
ถ้า ถ้าถ้ากลุ่มเราเป็น
ก็
K-pop เอ๊ย เป็น T-pop เป็น Girl Group เนี่ย เราจะเป็นวงประมาณไหนอะ เออสไตล์ประมาณไหน?
เออ
วงเราคือใคร <laughs> มีใครบ้างคิมกับ
วงเรากลุ่ม กลุ่ม
ยาย่า
ย่าแล้วก็
ญาญ่
ย
แล้วก็
า
า
ย่าคิม
คิมม
แล้วก็
มากกี้
มากกี้
คิมกับอ๋อกี้
ได้ไหม
กี้คงแบบยืนมองอ่ะ <laughs> แบบทำอะไรกัน
เอ อ
ทำอะไรกัน
เออ
แล้ว
คิดว่าได้นะ
เออ
Powerpuff Girl
แล้วพอดูคอนเสิร์ตเสร็จพี่คิมกลับยังไงครับเพราะว่าพี่ญาญ่าเนี่ยมี
คนมารอรับ
คนคนรถรับส่งอะไรอย่างเงี้ย
คนมารับ เออ
ก็
คนก็ไปโฟกัสพี่คิมอุ้ยกลับยังไงกลับด้วยกันไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีคนโฟกัสคิมกับบ้านยังไงด้วยเหรอ
คนอยากรู้ไงว่าพี่คิมกลับยังไงเนี่ยเมื่อพี่ณเดชน์เขามารับญาญ่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่หมากไปไหน
อ๋อเหรอพี่ไม่ได้
พี่หมากหายไปไหน
พี่หมากพี่หมากมารับไหม?
คิมจำได้ว่าคิมไปกับย่าแล้วก็กลับกับย่านะ
เออพี่มาหายไปไหน เอาเหรอ
เข้าใจยัง
อ่า
เออ
แกน่าจะเห็นผิดคนหรือเปล่า
เออ
เป็นใครอ่ะ
เออ
เออว่าพี่แบร์มานั่งรอ
เออ
ที่ไหน ในวันนั้นเหรอคะ
ใช่
โรงโรงแรมหรือเปล่า
ใช่
เออ
หรือคนละวันหรือเปล่าคะเอออาจจะคนละวัน
แก้ข่าวหน่อยก็คือมาด้วยกันกลับด้วยกัน
มาด้วยกันกลับด้วยกัน
โอเคยืนยันจากพี่คิมเนาะ
ใช่มาเจอกันที่บ้านคิม
อ่า
ทุกคนมาเจอกันที่บ้านคิมแล้วก็นั่งรถยาย่าไปดู
เออ เออ
แล้วก็ย่าก็ก็กลับมาส่งทุกคน <laughs>
โอเค
อ่ะพี่คิมล่าสุดเพื่อนรักเปิดตัวหวานใจ
รู้เรื่อง
คุณโบเบญจวรรณ
แล้ว
อ๋อใช
เห็นเรา
คุณโบคุณ
่
ก็เข้าไปแบบ
โบเปิดตัว
สมควรที่จะได้รับแล้วเหมือนกัน
ค่ะก็ก็ดีใจกับชีอะค่ะดีใจเพราะว่านางก็ดู in love มากเลยค่ะแล้วก็ดู happy ขึ้นเยอะมากๆเลย อืม
ได้เห็นเห็นความความรักของเขาไหม
เหมือนว่าเหมือนคิมแบบเขาบอกว่าเหมือนคิมรับรู้มาตลอด
มิงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs>
จริงเปล่า
ก็รู้เขาก็เขาก็บอกเราอะค่ะ
เออ อืม
in the end พอเขามั่นใจว่าเขาคุยกับคนนี้แล้วเขาถึงจะบอกเรา
เออ
อืม
เออ
เราเราได้ช่วยสแกนไหมครับตอนนี้?
ได้ช่วยก็ก็มีเจอกันมีมีได้ไปทานข้าวด้วยกันอยู่อะค่ะอือฮึ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับความรักครั้งนี้ของเขาดูเหมือนคุณโบเขาจะดูสดใสขึ้นกลับมายิ้มได้เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่าง
เออ energy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็จากที่ปกติเป็นคนแบบ
งี้
energy ร้อยอยู่แล้วตอนนี้เป็นพันเลยค่ะ <laughs> เป็นล้านเลย
เป็นล้านเลย
เป็นล้านเลยค่ะก็ดีใจกับเขาค่ะเพราะว่าพี่
อา
พี่แบงค์
พี่แบงค์เขาก็เป็นแบบผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยความรักก็ ก็เหมือนแบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เขาก็ happy เราก็เราก็ดีใจกับเขาอะค่ะ
แล้วเรามีแบบเพื่อนๆตอนก่อนหน้าเนี้ยที่เขาแบบพาไปแนะนำรู้จักอะไรอย่างเงี้ยพวกเราเชียร์กันแบบเต็มที่เลยไหม
อืม คิมอาจจะไม่ได้เป็น type ที่เชียร์อะค่ะ เพราะว่าให้เพื่อนตัดสินใจเอง อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยยุ่ง อะไร อย่างเงี้ย เท่าไร ค่ะ ก็คือเขาโตแล้วด้วยอะค่ะ แล้วก็เขาก็รู้แหละว่าอะไรที่เขาแบบควรไม่ควร อะไรอย่างงี้ แล้วก็เราแค่เหมือนเป็นกำลังใจให้เขาเฉย ๆค่ะ
เราเป็นสาย support เพื่อน
สายซัปพอร์ตค่ะ เขาว่าดีก็ ก็ เราก็ ดีด้วย <chuckles>
โอเ
โอเค
โอเ
ค
thank you
ค
ภาพนิ่งกับ insert นะค
ครับ
Thank you ค่ะคิมเบอ
ะ
ค่ะ
รี่